วัดเจดีย์หลวง เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ วัดแห่งนี้ยังคงมีศรัทธาที่หลั่งไหลมาทำบุญกันอย่างมากมาย ไม่ว่าคนไทยและคนต่างชาติ เนื่องจากเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ ที่นี่จึงมีโรงเรียนปริยัติธรรมและมหาวิทยาลัยสงฆ์ ทำให้มีพระและเณรจากที่ต่างๆ เข้ามาศึกษาที่นี่กันอย่างมากมาย ทุกๆวันพระจะมีการประกอบศาสนกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระ หรือการฟังเทศน์ฟังธรรม ด้านหลังของวิหารหลวงเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ ซึ่งเคยประดิษฐานพระแก้วมรกตมาก่อน ในอดีตเจดีย์แห่งนี้เคยมีช้างล้อมถึง 28 ตัว และมีความสูงเป็นอย่างมาก ต่อมาเกิดแผ่นดินไหวทำให้เจดีย์พังทลายลงมา ทำให้ปัจจุบันจึงเหลือช้างล้อมเพียง 6 ตัว ด้านข้างอาคารของวิหารหลวง ประดิษฐานเสาอินทขิล หรือเสาหลักเมืองของเมืองเชียงใหม่ รอบๆอาคารมีภาพจิตรกรรมที่สวยงาม ด้านหลังเจดีย์เป็นอาคารซึ่งผสมสถาปัตยกรรมระหว่างล้านนาและพม่า ประดับตกแต่งด้วยกระจกแก้วหลากสี ภายในบรรจุอัฐิธาตุและรูปเหมือนของหลวงปู่มั่น อาคารติดกันเป็นอาคารไม้ทรงล้านนา ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุของพระที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย ซึ่งได้ถูกรวบรวมและเก็บรักษาไว้ที่วัดแห่งนี้